มาดูเรื่องเกี่ยวกับไม้ด่าง ที่กำลังดังกันนะครับว่า มันมีกลไกตลาดอย่างไรบ้าง
ช้างขาว ช้างเหลือง
ทลาคำกล้วยด่างตรงนี้จะใหญ่สุดแล้วนี่ก็ทำเองหมดเลยครับ
อ๋อนี่ต้นละเป็นล้านทั้งนั้นเลยเหรอเนี่ย
ครับ
ค่อยมาทำอะไรครับเนี่ยดูเล่น
เจ้าของไม่อยู่
อะไรนะนี่ชื่ออะไรนะ
เอ่ออันนี้ชื่อหูช้างหูช้างขาว
หูช้างขาวนะ
ค่ะหูช้างด่างขาว
สองแสนห้าหรือห้า
อ่าถ้าต้นนี้สองแสนห้า
โอ้โอ้โหต้นแสนห้านี่ห้าเดือน
แล้วกว่าจะใหญ่ๆต้นหนึ่งออกมาแตกตรงนี้ได้ครั้งหนึ่งสักกี่ต้นคะ
ก็ออกเรื่อยๆนะคะ ออกเป็นสิบต้นใช่ค่ะออก
เป็นหน่อใช่ไหมหัว
อ๋อ นี่ผ่าหัวนะอย่างนี้นะ
อันนี้หัว
ใช่ค่ะ อันนี้คือหัว
อุ้ยแล้วมันตายไหม
อ๋อไม่ค่ะ เนี่ยค่ะ มัน
แล้วผ่ายังไงอะ
เวลาผ่าก็ไม่ตาย
ก็จะเป็นชิ้นๆไม่ตายค่ะ
เราผ่าเป็นชิ้นๆใช่ไหมพี่
เนี่ยค่ะเหมือนอย่างที่น้องเขาเหมือนอย่างที่น้องเขาใส่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อเขาเรียก คล้ายๆเอาเอาเยื่อมันไป
นี่ปลูกกล้วยด่างปลูกไม้ด่างมานานนานแล้วค่ะ
โอ้
นานแล้วออกเป็นสิบปีแล้วอ่าใช่
แต่เขาเพิ่งมานิยม
ไม่ยอมมากี่กี่ปีกี่เดือนแล้วตรงนี้
ก็คือ จริง ๆเขาก็นิยมมาเรื่อยๆแต่ว่ายังนิยมใน
บูมมากี่เดือนแล้ว
อ่าที่บูมก็ประมาณสักสองปีค่ะ
สองปีแล้วนะโอ้ครับ
เอ่อหูช้างขาวค่ะ
หูช้างขาว
เตี้ยลงหน่อย
ต้นนี้เท่ากับมอเตอร์ไซค์เป็นเป็นเป็น
อัน เตี้ยลง อ่าอันนี้คือ
คันเลยนะครับโอ้โห
อ่าใช่ค่ะ
พันธุ์เดียวกับอันนี้ไหมคะ นี่นะมอเตอร์ไซค์คันพันธุ์เดียว
คือพันธุ์เดียวกันใช่ใช่ค่ะพันธุ์เดียวกัน
อือหือ ราคาเท่าไหร่ครับแสนแสนหนึ่งหรือหมื่นหนึ่ง
อ๋อไม่ค่ะ อันนี้แปดแปดหมื่น
แปดหมื่น
แล้วมอเตอร์ไซค์คันเนี่ย
แปดหมื่นถึงแสนสอง
โอ้แม่เจ้าแปดหมื่น
แต่อันเนี้ยหันหลังไปและอันนั้นนะคะ
อืม
ต้นนี้ราคาหนึ่งแสนบาท โอ้แม่เจ้า โอ้โหสุดยอดโอ้โหนี่
แล้วอันนี้เขาเอาไป
แล้วมัน
ขายได้เดือนละ
ทำไมไม่ค่อยใหญ่มัน
ล้านสองล้านเลยนะครับ เนี่ย
ที่เต็มเต็มอ๋อก็คือตอนเนี้ย
สุดยอดไหมล่ะครับนี่นี่ต้นพวกนี้แต่ละต้นนี่ราคาเป็นล้านทั้งนั้น
เจ็ดแปดแสนเลยค่ะ ต้นนี้
อ๋อที่ต้นต้นหนอนี่แปดแปดแสนเลยฮะ
เจ็ดแปดแสน
เป็นแปดแสนโอ้โห
นั้นเลยค่ะ
สุดยอดไหมล่ะ
เป็นต้นแม่ของหูช้างเมื่อกี้ต้นเล็กที่สองสอ้งแสน
โอ
แล้ว
โอ้โห
ก็คอนโดก็เยอะขึ้น
เลี้ยงในบ้านและคอนโดได้เออ
ทีนี้คอนโดเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไม้ต้นใหญ่อย่างนี้ไปไปเลี้ยงได้เนาะ
โอ้จริงนะ
มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงราคากันนะครับ
ถ้าเกิดราคาแสนหนึ่งตอนเนี้ยเมื่อก่อนแสนห้าใช่ไหมที่บอกแสนหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนแสนห้าแสนห้ากับตอนนี้เนี่ยทางกันกี่เดือนห้าเดือนได้ไหมครับ
แสนหนึ่งอ่าใช่ค่ะ เมื่อก่อนแสนห้า ไม่ถึงค่ะ ช่วงละสามเดือนเอง
สามเดือน โอ้แล้วถ้าเกิดจากแสนหนึ่งเนี่ยลดลงมาเหลือหมื่นหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ปีหนึ่ง
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือกลไกตลาดมันเป็นอย่างนี้
ครับ
คือณตอนเนี้ย
เมื่อก่อนเราเห็นไอ้นี่เต็มไปหมดเลยนี่สองหมื่นห้าแล้ว
ณณตอนเนี้ยถ้าเรา อ่าณตอนเนี้ยถ้าเรา เอ่อ
ใบเดียว
คือเอ่อณตอนเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเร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 าไม่มีเราไม่มีต้นทุนแล้ว
เออ
คือถ้าร้านเนี้ย จะขายต้นละห้าร้อยก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีต้นทุนแล้ว
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่ซื้อไปแพงเขาขายเท่าเราไม่ได้
เออ
อ่าค่ะ คือกลไกมันมันเป็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออนี่คือ โอ
กลไกอยู่ตรง้นี้ เพราะฉะนั้น ณตอนนี้เราก็ยังไม่ขายในราคานั้นให้ให้ให้คนที่เขา
เออ ครับผม
ให้คนที่เขายังคืนทุนไม่ได้
แต่คาดว่าจากแสนหนึ่งอ่ะเหลือหมื่นหนึ่งใช้ใช้เวลาอีกปีหนึ่งไหมเวลาปีหนึ่งไหม
จริง ๆ ถ้าล่วงแสนหนึ่งเหลือหมื่นนี้ตกแค่ในระยะเวลาแค่เดือนเดียวก็ตกค่ะ
ฮะ
คือต้นไม้เนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้เพราะอยู่ในอยู่ในวงการต้นไม้มานาน
โอ้โหเหมือนผักชีเลยนะ ขึ้นขึ้นลงลง
อ่าไม่ต้องอะไรอ่ะเหมือนดาวเรืองเห็นไหมคะอ่าดาวเรืองยุคนั้นอ่ะก็คือแบบแป๊บเดียวจากดาวเรืองราคาแปดบาทเก้าบาทเอ่อราคาขนาดเดียวกันพอถึงแบบที่แบบว่าเออคนนิยมจะเอามาปลูกมากขึ้นจากแปดเก้าบาทเป็นสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยก็มีดาวเรือ้งช่วงนั้นเห็นไหมคะ
อ๋อ โอ ครับผมแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับเราเรือง
อ๋อเอาไหมค่ะเขาดังแป๊บเดียวเพราะเพราะตอนนั้นอ่ามีช่วงมีช่วงที่วันที่สิบสามอ่าใช่ค่ะ
อ๋อ โอ
วันที่สิบ้สามประมาณแค่ช่วงเดือนเดียวจากสามสี่ร้อยก็ตกมาเหลือเก้าบาทเหมือนเก่า
อ๋อ โอ้ เดือนเดียวเอง
ค่ะ
อืม
ช่วงเดียวไม่ไม่ไม่ใช่แค่ช่วงเดือนเดียวแค่ช่วงหมดวันที่สิบสามไปปุ๊บสองวันคนซื้อก็เยอะนะช่วงนั้น ตอนที่มันขึ้นเยอะ นี่คือไม่ใช่การปั่น คือ
อืม
การที่คนแย่งกันซื้อ เออคือคนอะไปแย่งกันซื้อ แล้วพอของมันไม่ค่อยมีมันก็กระแสขึ้น
อืม
แล้วพอคนซื้อเต็ม limit แล้วเนี่ยโอเค มันก็ราคามันก็จะลดลงแค่นั้นเองพอลดลงแล้วเนี่ยเราก็ใส่ทำจำนวน
อ๋อเป็นไง
นี่แหละครับ ตลาดไม้ด่าง ที่น่าสนใจมากในขณะนี้